สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกำลังพลของกรมทหารราบที่ 13 ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านกำลังจะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ขอให้ท่านเล่าประวัติพอสังเขปให้ฟังหน่อยค่ะ
ผมร้อยโทเกตก้องเจริญรส ตำแหน่งจากร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 13 ประวัติส่วนตัวของกระผม เกิดเมื่อปี 2504 ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสกลนคร เมื่อจบการศึกษา ระดับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพเมื่อปี 2524 และเข้าเป็นทหารกองประจำการ ผลัดที่ 2/25 สังกัดร311 เข้าเป็นนักเรียนนายสิบ ของกองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 2 ปีพ.ศ. 2527 สำเร็จการศึกษา ปี 2528 บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ที่กองร้อย รถสายพานกรมทหารราบที่ 13 ในตำแหน่งพลสุตกรรม ได้รับการเลื่อนยศ ปรับตำแหน่งตามแนวทางการรับราชการ เป็นตำแหน่ง กองร้อยและตำแหน่งสุดท้ายรวม อายุที่รับราชการประมาณ 27 ปีครับ
ท่านเคยไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามที่ไหนบ้างคะ
การปฏิบัติราชการสนามไป ปฏิบัติราชการสนาม2 ครั้งครั้งที่ 1 ปฏิบัติการป้องกันชายแดน ปฏิบัติราชการสนามป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยลาว ในปีงบประมาณ 2549 และ 2550 ที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และที่ 1 ไปปฏิบัติราชการสนามภารกิจ ป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาณกองกำลัง สุรนารีครับ
ท่านมีความประทับใจอะไร หรือประสบการณ์อะไรจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามบ้างคะ
ความประทับใจในการออกปฏิบัติราชการสนาม มีความประทับใจในครั้งที่ออกปฏิบัติการสนามที่กองกำลังสุรนารีในปี 2554 คือในห้วงนั้น ไทยกับเขมรมีข้อพิพาทกันที่บริเวณเขาพระวิหารผมมีความภูมิใจในครั้งนั้นก็คือ ได้ร่วมทำการสู้รบในการป้องกันชายแดนในครั้งนั้น ครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านมีความรู้สึกอย่างไรต่อหน่วยคะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณกองทัพบกที่ให้เงินเดือนกับผม เพื่อเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวและกองทัพบก ยังให้สวัสดิการเช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าการศึกษาบุตรตลอดจนผู้บังคับบัญชาของกรมทหารราบที่ 13 ท่านยังจัดหาทุนการศึกษามอบให้กับบุตรของกำลังพล ทุกคนเป็นประจำทุกปีครับ
เมื่อท่านเกษียณอายุราชการไปแล้ว ท่านมีแนวทางที่จะช่วยเหลือหรือสนับสนุนหน่วยอย่างไรบ้างคะ
ยินดีช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและหน่วย ในการพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างเต็มที่ พร้อมเป็นจิตอาสา พัฒนาชุมชนและพร้อมให้ความช่วยเหลือหน่วยและกองทัพบกในทุกโอกาส
ท่านมีข้อคิดหรือคติเตือนใจอะไรฝากถึงรุ่นน้องไหมคะ
ฝากน้องๆทุกคนจงปฏิบัติงานในหน้าที่ปฏิบัติงานตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ให้ดีที่สุด เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ ความสำเร็จในการปฏิบัติราชการเหนือราชการจะตามมาในภายหลัง ครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณร้อยโทเกตก้องเจริญรสที่ให้เกียรติและเสียสละเวลามาเล่าประวัติและประสบการณ์ รวมถึงให้ข้อคิดคติเตือนใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ